สวัสดีค่ะพี่ดาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยแมนซิตี้นะคะ
ดาพี่ดา พี่ดายังตื่นเต้นอยู่นะคะ พี่ดายังตื่นเต้นอยู่
สวยมากๆเลยโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยสุดยอดมากเลยนะคะโอ้โหดูสิ
สีเหมือนใส่เสื้อมาเพื่อซิตี้
เนี่ย ดูแค่ stadium ก็อลังการมากเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
เสื้อมาเพื่อซิตี้ เออ เมื่อกี้นี้ นางไปแมนยูไนเต็ดก่อนนางไปแมนยูไนเต็ดก่อนแล้วเราก็นัดบอกว่า
โอ้โหตื่นเต้นยังไม่หายเลยเมื่อกี้ไปดูแมนยูไนเต็ดมาตื่นเต้นแล้วมาอยู่ดูนี่อีกนะคะโอ้โหแบบสุดยอดมากเลย
นางก็ทำแผนเราพลิก ตีลังกาก็เลยอ่ะพามานี่พามานี่
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
นางไปเห็นแม่นี่ได้
พูดผิดพูดถูกเข้าใจกันนะคะโอ้โห
พูดติดเดี๋ยวโดนลงนะคะ
อันนั้นแมนซิตี้นะคะ เมื่อกี้เราไปแมนยูมาไงเลยก็เลยแบบนั่นอยู่เนาะ โอ้โหสวยมากอลังการนะคะนี่คือ ร่วมทีมเรานะคะน้องโบนะคะ สาวลอนดอนนั่นก็คือเจ้าแม่เจ้าถิ่นนะคะน้องตานะคะขอบคุณมากนะคะแล้วก็พี่นาแล้วก็น้องเพนนะคะขอบคุณมากเลยที่มาพาทัวร์นะคะวันนี้โอ้โหแค่ดูข้างนอกก็อลังการมากแล้วค่ะพี่น้องโอ้โหแบบ ยืนทึ่งเลยยืนมองเลยก่อน แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าข้างในแต่ว่าเราจะขอเข้าไปดูในข้างในเนาะเผื่อเราได้หมวกอีกสักอันเนาะโบเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาไปค่ะ
โอ้ยอลังการมากนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ วันนี้สุดคุ้มแน่นอนค่ะ
กี้เหรอใหญ่กว่าอันนั้นเป็นสนามซ้อมพี่เชื่อไหมตอนที่เขา extension อะ
สุดคุ้มมากเลยนะคะ พี่น้อง
extension ที่นั่งขึ้นมาในระหว่างที่ extension ก็สามารถที่จะดูบอลได้ด้วย
จริงเหรอ
โอ้สุดยอดนะเพิ่มมาเป็น
สุดยอดนะ
ตอนนี้เราเดินไปไหนคะน้องตา
ตั้ง เขาทำสุดยอดชอบค่ะ
ตอนนี้เราเดินไปดูที่ช็อปนะคะเพราะว่าเราเดินรอบสนามแล้วโอ้โห
การใหญ่
เศร้าพังงาพังงาแล้วค่ะพี่น้อง หมายถึงว่าแก่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วค่ะ สนามซ้อมใช่ไหมคะโอ้ของเด็กเนาะ
สนามซ้อมอันเดิมแต่ตอนนี้สนามซ้อมอันใหม่อยู่ตรงข้าม
โอ้นี่เห็นไหมคะเรามากับหัวหน้าทัวร์หัวหน้าทัวร์จะมีรายละเอียดให้เราเยอะแยะเลยนะคะ
หัวหน้าทัวร์คนสวยอยู่นี่ค่ะ
นี่คนนี้นะคะ คนนี้นะคะน้องตาอยู่ที่นี่เลยนะคะเราต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับน้องเขานะคะเพราะว่าเรามาครั้งแรกใช่ไหมโบ
สวย ใช่
ไม่ใช่มาครั้งแรกเนาะ
ติดใจอะไร
หนูมาครั้งแรกหนูมาครั้งแรก อันนี้ครั้งแรก
ติดใจแมนเชสเตอร์เมืองมีหำ
<laughs> เฮ้ยแต่เมืองพี่มีหอยนะเว้ยไม่ใช่มีหำนะเว้ย
มันสู้หำไม่ได้หรอกพี่
โอเคดูสิคะอลังการมากๆเลยนะข้างนอกนี่นะโอ้โหแบบโอ้โหคุ้มจริงๆเลยทริปนี้เราคุ้มมากนะโบนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โหอิ่มเอม อิ่มอก อิ่มใจมากเลยนะพี่ดาวสุดยอดมากเลยทริปนี้
ลิเวอร์พูลเขาเนี่ย ลิเวอร์พูลใช่ไหมคะหนูเคยไปลิเวอร์พูล
ขับรถมา แค่ 4 ชั่วโมงนะคะสบาย
แต่เนี่ยคือมาครั้งแรกนี่คือครั้งแรกแต่ว่าแมนเชสเตอร์ไปเมื่อ7
ชิลๆนะคะวันนี้
ปีที่แล้ว
happy มากเลยนะคะ
แมนยูอะไปเมื่อ7 ปีที่แล้ว
ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ
นี่คือใหญ่ระดับ เทียบกับไอ้นี่เลยนะ
ก่อนมีบอลเขาก็จะมานั่งดูกันตรงนี้หรือในระหว่างที่ถ่ายทอดเขาก็จะถ่ายทอดให้ดูด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
เยอะเห็นไหมเขามี
โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ
เป็นคอนเสิร์ตเป็นกิจกรรม เห็นไหมฝรั่ง
สุดยอดสุดยอด
เจ้าของแขก
สีฟ้าเลยสีประจำเขาเลยใช่ไหม
วันนี้พี่ดาใส่เสื้อสีน้ำเงินมานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเขาทีมสีน้ำเงินนะคะโอ้โหฟุกมากๆเลยนะคะ พี่น้อง
ยอดเลย มันมี sense มันมี sense เหรอ
shop ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไป shop กันนะคะ
70 7 72ก็ ไม่แต่มันก็จะมี
โอ้โห คิวเยอะเลยค่ะพี่น้อง ว่าจะเข้าไปซื้อเสื้อหรือซื้อหมวกสักตัวนะ โอ้โห มันจะได้เข้าบ่ล่ะพี่น้อง คิวเยอะมากเลยค่ะ ฮัลโหล
Busy today?
อ๋อ สงสัย น่าจะรอสัก ครึ่งชั่วโมงเนาะ โอ้โห เอาไงเรา
ก็ไม่ต้องเข้าก็ได้
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ
แล้วแต่
รอดูซิว่าเป็นยังไง เออ รอคิวก่อนเนาะคะ เผื่อเราได้หมวกกับได้เสื้อสักตัว มาถึงแล้วต้องเข้านิดนึงนะคะ
เขาไม่ได้ อ่ะมุมนี้เลย พี่ดาพี่ดาช่วยบอกเขาหน่อยหนูรักเขายอดมากรักแรกฉันรักเธอ
ใคร หัวโล้นเหรอ
รัก
คนหัวโล้นเหรอ
เอาคนนี้ค่ะคนที่สองเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยค่ะ
อ๋อ โอเคชื่ออะไรไม่รู้นะ
นี่คนนี้ชื่ออะไรคะ เสื้อดำเหรอนะ ไม่ใช่
No
เสื้อดำเสื้อดำ เรารักอยู่
<laughs>
เรารักอยู่เนี่ยเรารักอยู่แต่เอาที่สอง
Love you อุ้ยหล่อว่ะเฮ้ย
เอาที่สองแบบว่า
โอเค
น่ารัก
เดี๋ยวพี่บอกเขาให้คืนนี้เขาไปนอนกับพี่ค่ะ
โอเค
<laughs>
มุมนี้เลย
โอ้เป็นไงคะวันนี้ ทีมแมนเชสเตอร์สนุก
สนุกไหมจ้าสนุกไหมจ้า
สนุกมากสนุกมากๆ
มากๆเลยค่ะสนุกมากๆขอบคุณเจ้าถิ่น
ขอบคุณเจ้าถิ่นด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ้าถิ่น
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะคะ วันนี้พี่ตามาเต็มอิ่มเลยนะคะแมนเชสเตอร์เนาะ
อันนี้แมนซิตี้จ้า
จ้ะเมืองแมนเชสเตอร์
ไม่แมนเชสเตอร์แล้วก็
มา มา
มาแมนซิตี้
มา แมนเชสเตอร์ แล้วก็มาในเมืองเนาะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้งอมเลยค่ะ สุดยอดมากเจ้าถิ่นพาทัวร์จนโอ้โหมันคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะจริงๆมากเลยค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเดี๋ยว
รอชมคลิปสนุกสนุกของพี่ดาและพวกเราทีมแมนเชสเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ งั้นทริปนี้พี่ดาขอจบไว้แค่นี้ค่ะ สนุกมากแน่นอนแล้วก็โอ้โห ดูสิค่ะหมดสภาพทุกคนเลยนะ
ยังสวยอยู่ยัง
โอเคค่ะ
สวยทุก
สวยอยู่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
คนค่ะสวยทุกคนบา ย
บ๊ายบาย